สวัสดีค่ะ บรรยากาศ ช่วงฤดูฝนของบ้านสวนดวงดาวฟาร์มนะคะ ก็ช่วงนี้ห้าสอพื้นที่นะคะ อันนี้จะเป็นพื้นที่โซนด้านหน้าสวนหนึ่งนะคะ ของอ่าโซนผักหวานป่า แล้วก็ไม้ผลนะคะ กล้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นฝรั่งน้อยนานะคะ ก็จะมีการปลูกพืชแบบผสมผสานกันไปนะคะ อันนี้จะเป็นชะอมนะคะ ชะอมที่เราปลูกเอาไว้ไม่เยอะค่ะ แค่ เจ็ดสิบแปดสิบ ต้นนะคะสำหรับชะอมก็จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยหอมทองนะคะ ตัวนี้หอมทองสลับกับอ่าผักหวานป่านะคะ ก็วันนี้ห้าสอนะคะ ห้าสอ ก็จะมีปลูกไม้ผลอย่างอื่นเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นน้อยนานะคะ น้อยนา น้อยนาเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าพื้นที่ของเราค่อนข้างกว้างดังนั้น การจัดการระบบค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามปลูกพืชที่สามารถบำรุงดินไม่ต้องจัดการมากนะคะ ทนแล้งนะคะ ง่ายต่อการดูแลนะคะ ช่วงหน้าแล้งชะอมก็ราคาดีนะคะสำหรับหน้าแล้งนะคะ ชะอมราคาดี จัดการได้ง่ายนะคะ อันนี้เพิ่งตัดไปนะคะ เพิ่งตัดไปแล้วก็แตกใหม่นะคะ ชะอม อันนี้จะเป็นน้อยหนาหนัง เหตุผลที่ปลูกน้อยหนานะคะ เพราะว่าดวงดาวฟาร์มชอบน้อยหนานะคะ อ้าว เห็นหอยหอมนะคะ นี่หอยหอมนะคะ หอยหอม หอยหอมของฟาร์มของเรานะคะ เนื่องจากว่าดวงดาวฟาร์มเนี่ย เลี้ยงหอยหอมก็จะปล่อยหอยหอมตามธรรมชาตินะคะ เลี้ยง เลี้ยงเขาไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงในวงบ่อคอนโดนะคะ แล้วก็ปล่อยให้อยู่ในธรรมชาตินะคะ ให้เขาได้หากินนะคะ เพื่อสร้างวงจรชีวิตของวัฏจักรเกี่ยวกับการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็กิจกรรมหลายๆอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นหอยหอมนะคะ หอยหอมก็เกือบเหยียบเขานะคะ เขาก็จะหาอยู่หากินเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ค่ะเนี่ยก็หลายตัวค่ะ ตอนกลางคืนก็เดินออกมาเยอะแยะนะคะ ก็เราก็จะปล่อยให้เขาอยู่แบบธรรมชาตินะคะ ส่วนใหญ่กลางวันไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่เมื่อกี้บังเอิญเจอ ก็จะให้เขาอยู่ตามธรรมชาตินะคะ อันนี้พามาดูแอเรียสวนไม้ผลของเรานะ ก็อีกไม่กี่ปีนะคะ ก็จะเริ่มเห็นผลผลิต อันนี้เน้นดวงดาวฟาร์มจะเน้นอ่า จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นน้อยหน่านะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้ยาด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อแต่ก็ระวังในเรื่องของพวกนกหนู เวลาที่ได้ผลผลิตนะคะ ก็อาจจะขโมยกินลูกน้อยหน่าของเรานะคะ สลับไปนะคะ น้อยหน่ากับกล้วยนะคะ แล้วก็นี่ผักหวานป่าของเรานะคะ ผักหวานป่าของเราที่ปลูกกับชะอมนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่ปลูกกับชะอม ถือว่าได้ผลผลิตดีนะคะ ตรงนี้เป็นการเหน็บเม็ดนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะผักหวานป่ากับชะอม นะคะ ก็หลายต้นนะคะ หลายต้นที่ปลูก เนี่ยค่ะ ก็ต้นนี้ก็เหน็บเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับเกษตรกรที่ต้องการ มองหากิจกรรมที่ง่ายๆไม่ต้องดูแลยาก เนื่องจากว่าเราทำงานไปด้วยไม่มีเวลานะคะ ก็พยายามเลือกเลี้ยงเลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูกพืชที่มันง่ายต่อการดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยหอมเอ้ยไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นหอยขมนะคะ ถ้ามีสระก็ปล่อยลงในสระนะคะ แล้วก็หาอาหารที่เป็นธรรมชาติให้เขาจอกแหน นะคะ หอยหอม อ่าถ้าสมมุติว่าท่านใดที่มีพื้นที่นะคะ ก็ซื้อมาปล่อยนะคะ เหมือนกับ อ่าเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นะคะ ก็โซนนี้ดวงดาวฟาร์มก็ปล่อยหอยหอมเยอะเหมือนกันนะคะ ช่วงหน้าฝนก็จะออกมาเดิน พยายามสร้างแหล่งอาหารแหล่งที่อยู่ให้เขานะคะ ให้เกิดความสมดุลนะคะ ดังนั้นแหล่งอาหารที่นี่ค่อนข้างจะบอกตามตรงเลยว่าอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ก็ ผักหวานนะคะปลูกหนึ่งเม็ดนะคะอีกต้นหนึ่งฝั่งนู้นนะคะ ก็นี่คือพื้นที่ area นะคะ area ส่วนหนึ่งนะคะ ประมาณเกือบเกือบไร่อะค่ะ เกือบเกือบไร่ฤดูแล้งก็ ยอดชะอมนะคะ ยอดชะอมเด็ดขายนะคะ หรือว่าท่านที่สนใจนะคะ เราก็มียอดชะอมนะคะ ยอดชะอม เนี่ยค่ะชะอม ชะอมเจียวใส่ไข่อร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็กิจกรรม การปลูกพืชผสมผสานนะคะ นะคะ มาดูผักหวานป่า ผักหวานป่าของเรานะคะ ก็ถือว่า โตมากๆแล้วนะคะ ตรงนี้ก็รอแค่แค่เมล็ดนะคะ รอแค่เมล็ด รอแค่เมล็ด ก็ถ้ามีเถาแบบนี้ก็ต้องดึงออกนะคะ เพราะว่ามันจะไปมีผลต่อการเจริญเติบโตของผักหวานป่าของเรานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ผักหวานป่าที่เกิดจากการเหน็บเม็ดนะคะ สำหรับคลิปที่เคยลงให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยโตแบบโตเร็วอะค่ะ ไม่ต้องไปดูแลอะไรมากนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ก็ พยายามดึงออกนะคะที่เป็นเถาๆอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันจะไปล้างให้ต้นผักหวานของเราไม่โตนะคะ อย่าปล่อยไว้นะคะ ไม่โตแล้วก็ เนี่ย ดึงดึงออกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อ่าต้นผักหวานป่าที่เพาะด้วยเมล็ดเนี่ย เขาจะ ขยายพันธุ์โดย ถ้าโตแล้วนะคะเขาจะขยายพันธุ์โดยรากนะคะ ราก อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เถาเต็มเลยนะคะเนี่ยคือพยายามอย่าให้มีแบบนี้นะคะ นะคะดึงออกนะคะไม่งั้นเขาจะไม่โต ก็โซนนี้จะเป็นผักหวานป่าเกือบทั้งหมดเลยนะคะ พื้นที่เกือบหนึ่งไร่นะคะ จะเป็นไม้ป่าแซมไปด้วยนะคะแล้วก็ผักหวานป่านะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ต้นผักหวานป่าเยอะค่ะเยอะแต่ว่าเขาเราจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะบางต้นเนี่ยเพิ่ง ลงเพิ่มนะคะ ถ้าโตขนาดนี้แล้วไม่ตายนะคะ สำหรับคลิปการปลูกผักหวานป่าด้วยการเหน็บเม็ดนะคะก็บางท่านก็อาจจะ ได้ดูย้อนหลังนะคะ ติดตามย้อนหลังได้นะคะว่าดวงดาวฟาร์มซื้อผักหวานซื้อเม็ดผักหวานจากข้างนอกเข้ามาเพิ่มนะคะเพื่อที่จะ ขยายการผลิตนะคะ ก็นำมาร่อนคลุกน้ำยาเชื้อราแล้วก็นำมาเหน็บเม็ดนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากนะคะไม่ยุ่งยากง่ายๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะขอบคุณค่ะ